สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินนะครับมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นข่าวนะครับของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่ายังเป็นประเด็นเดือดประเด็นดราม่าต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าได้มีทางเพจข่าวนะครับ ก็คือออกมาแฉนะครับ แต่คนที่โดนแฉก็คือเป็นพระเอกลิเกคู่จิ้นนะครับ โดนแฉเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวแอดมินเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นทางช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ ก็คือทางแม่นิกกี้นะครับ ได้ออกก่อนหน้านี้นะครับ ได้มีการออกมาแฉนะครับว่า พระเอกลิเกนะครับ ก่อนที่จะมาจิ้นหรือว่ามารู้จักกับทางหมอลำสาวนะครับ เคยเป็นเมียใครมาก่อนหรือเปล่านะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดเลย ล่าสุดนะครับ ทางแม่นิกกี้ก็ได้มีการโพสต์ถึงประเด็นเกี่ยวกับทางอดีตคนเก่าด้วยนะครับผมแม่นิกกี้โพสต์ไว้แบบนี้นะครับ บอกว่า พูดว่าผัวเก่าเป็นเกย์แล้วผัวใหม่เคยเป็นเมียคนอื่นมาก่อนทำไมพูดบอกนะครับทำไมพูดว่าไม่มีใครดี 100% นะครับ ประเด็นคือไม่เกี่ยวกับความดีหรือความชั่วนะครับ ที่ไปสร้างพลังบวกกับคนอื่น อาศัยบทผัวเก่าเป็นเกย์ไม่ใช่เหรอนะครับ ก็ชัดๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้บอกว่าอดีตเป็นเกย์แล้วล่าสุดล่ะครับ คนที่คบอยู่หรือว่าคนที่เป็นคู่จิ้นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือพระเอกลิเกนะครับ ก็มีข่าวนะครับว่าเคยเป็นเมียของใครมาก่อน แต่กลับบอกว่าไม่มีใครนะครับดี 100% นะครับ ทางเพจข่าวนะครับ ก็ค่อนข้างข้องใจนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็มีทาง FC ท่านอื่นๆนะครับ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์นะครับในเพจของทางแม่นิกกี้นะครับ ซึ่งทางแม่นิกกี้เองก็มีการคอมเมนต์ต่อด้วยนะครับ บอกว่า อยากหาชายแท้สุดท้ายได้เกย์เป็นผัวเหมือนเดิม แถมเป็นแมงดานะครับ แต่ทางแอดมินต้องแจ้งก่อนนะครับว่าทางเพจนะครับของทางแม่นิกกี้ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อหรือว่าระบุชื่อถึงใครนะครับ แล้วก็จะมีทางบอสโน้ตนะครับเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับบอสโน้ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าวายแรงมากนะครับผมบอสโน้ตอีสานนครศิลป์นะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ แล้วจะมีทาง FC ท่านอื่นด้วยนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ FC ท่านแรกนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นบอกว่า ข้ออ้างของคนอยากมีใหม่ หมดใจแทนที่จะบอกกันตรงๆ กับแอบคุยแอบแซบนะครับ พอถูกจับได้ หาข้ออ้างให้ตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำ ทั้งที่เรื่องจริงก็คือนอกใจผัวแต่กลัวครับแต่กลัวความจริงถูกเปิดเผยนะครับกลัวสังคมเห็นหลัก ขออภัยครับกลัวสังคมเห็นหลักฐานก็เอาลูกมาเป็นเครื่องต่อรองคนแบบนี้ไม่รู้จะใช้คำไหนถึงจะเหมาะ วงเล็บ พูดให้คนข้างบ้านนะครับ FC ท่านนี้ก็บอกนะครับว่าไม่ได้หมายถึงใครนะครับเขาหมายถึงคนข้างบ้านของเขาเองนะครับแล้วก็ท่านต่อมานะครับ FC ท่านนี้บอกว่า ผัวเก่าไม่เคยมีข่าวจิ้นกับผู้ชายเท่ากับเป็นเกย์นะครับว่าที่ผัวใหม่มีข่าวเคยจิ้นกับผู้ชายเท่ากับแมนนะครับอุ๊ยไปต่อยังไงดีคะแม่แม่ นะครับแล้วก็ FC ท่านสุดท้ายนะครับ FC ท่านนี้ก็แสดงความคิดเห็นบอกว่า นั่งไลฟ์ถามคนอื่นว่าผู้ชายไปจกกับผู้ชายด้วยกันนะครับมันคืออะไร วันรุ่งขึ้นมีคลิปผัวใหม่ไปจกกับผู้ชายหลุดออกมา นางเงียบเลยนะครับก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับทาง แอดมินก็เลยเอามาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ทางเพจข่าวนะครับถึงกับข้องใจเลยนะครับผมก่อนหน้านี้หมอลำสาวนะครับว่าอดีตนะครับหรือว่าคนเก่านะครับเป็นเกย์แต่พอ ทางพระเอกลิเกโดนแฉเรื่องนี้เหมือนกันนะครับกลับบอกว่าไม่มีใครดี 100% นะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับวันนี้ทางช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ